กราบเรียนท่านประธานผมวิรัต วรศลิน บัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยนะครับ ท่านประธานครับตามที่พณท่านนายกรัฐมนตรี New Normal รูปลักษณ์ใหม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้กรุณาแถลง งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เล่มนี้ครับท่านท่านประธาน ท่านแถลงว่าเศรษฐกิจไทยในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะขยายตัวในช่วงร้อยละ สี่ถึงห้า เมื่อเทียบกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับปัจจัยจากฐานที่ต่ำกว่าปกตินะครับ เพราะในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดการระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ โดยรัฐบาลคาดว่า ในปีหน้าอุปสงค์ภายในประเทศจะฟื้นตัวหมายถึงกำลังซื้อนะครับ ของการอุปโภคบริโภคจะกลับคืนมาก็ไม่ทราบว่าจะมีจะกลับมาได้ยังไงนะครับการส่งออกการท่องเที่ยวการผลิตภาคเกษตรและทุกอย่างจะดีขึ้น รวมทั้งการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐนะครับจะมีเม็ดเงินจากรัฐเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจว่างั้นเถอะนะครับ ยังมีงบลงทุนรัฐวิสาหกิจและงบเบิกจ่ายเงินกู้ตามพรก.กู้เงิน สามฉบับ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทต่างๆทั้งหมดนี้ จะทำให้เศรษฐกิจปีหน้าสามารถเติบโตได้ถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ท่านนายกท่านแถลงไว้นะครับ เรียนท่านประธานกับผม ฟังคำแถลงของท่านนายกรัฐมนตรีปีนี้ เนื้อหาสาระ ในงบประมาณต่างๆก็ดูไม่ได้แตกต่างไปจากปีที่แล้วนะครับ ดูจะเหมือนกันไปหมดเหมือนปีที่แล้วจะต่างกันก็เพียงแต่ว่าครั้งนี้ ฟังดูท่านนายกพูดแล้วเลื่อนหูขึ้นนะครับดูจะมีอารยะมากขึ้น ก็กราบขอบคุณท่านนายกนะครับ ที่ให้เกียรติสภามากขึ้นนะครับ ท่านประธานครับรัฐบาลเองคิดว่า ปีหน้าระบบเศรษฐกิจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ คือจะโตได้ถึง สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ในปีนี้รัฐบาลจึงจัดสรรงบประมาณทั้งหมดไปในแนวทางที่ดูแล้วก็ไม่แตกต่างจากงบประมาณปีก่อนๆนี้ ของทุกปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมฟังสมาชิกส่วนใหญ่ที่อภิปรายกันก็มีความเห็นไม่ต่างกันว่างบปีนี้ก็เหมือนงบปีที่ผ่านๆมาทั้งๆที่ เรายังอยู่ในความเสี่ยงในสถานการณ์โควิดกันอยู่นะครับ ที่จริงแล้ว ความเห็นของผมการคาดการณ์ ของรัฐบาลยังควรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องประมาณการ อยู่บนความระมัดระวังนะครับ อยู่บนความพร้อมที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นรอบใหม่ในการระบาดของเชื้อไวรัสโควิดที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับ คือจำเป็นอย่างยิ่งที่จะประมาณการ ไม่ใช่ว่าจะ ไม่ทำอะไรเลย ถ้าโควิดมาก็กู้เงินอีกคิดอย่างนี้ไม่ถูกนะครับท่านประธาน ดังนั้น การตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ยังจำเป็นต้องตั้งอยู่บนความสำคัญของการฟื้นตัวของระบบเศรษฐกิจ ที่ได้รับผลกระทบ จาก ไวรัส โคโรนา โดยเฉพาะเป็นสำคัญนะครับงบประมาณต่างๆที่ไม่จำเป็นนะครับ ที่เว้นไว้ได้ก็เว้นไว้ก่อนนะครับยกเลิกได้ก็ยกเลิกไปก่อนนะครับกับผมยังเห็นว่ายังมีงบที่ชะลอไว้ได้ก่อนยังไม่เร่งด่วนจำเป็นอย่างเช่นงบการจัดซื้ออาวุธ นะครับงบก่อสร้างของกระทรวงคมนาคมจำนวนมาก และยังมีงบ เบี้ยเลี้ยงทหารนะครับ ของกองทัพบก ผมดูแล้วดูอีกไม่รู้ว่าผมดูผิดหรือเปล่าพยายามดูแล้วดูอีกท่านประธาน หกพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้าน สามแสนสองหมื่นหกพันสองร้อย ล้านบาท หน้าหกร้อยหกสิบหกนะครับ เท่ากับงบหนึ่งกระทรวง ผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ดูแล้วดูอีกผมสงสัยจริงๆนะครับท่านประธานเงินเดือนก็มี นะทำงานก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วทำไมทำอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องมีเบี้ยเลี้ยงนะครับตั้งด่านก็มีเบี้ยเลี้ยงใส่ชุดอวกาศไปฉีดยาก็มีเบี้ยเลี้ยงที่จริง ที่จริงแล้วถ้าท่านกรุณาอยู่ในกรมกองนะครับ ไม่ต้องออกมาก็จะได้ประหยัดงบประมาณแผ่นดินนะครับ ให้ผู้ที่เขามีหน้าที่นะครับให้เขาทำงานกันเถอะครับ อีกอย่างนะครับท่านประธาน นี่ก็เห็นคณะกรรมการปปช.ออกระเบียบจะซื้อรถกันกระสุนกันอีกมีความจำเป็นขนาดไหนครับท่านประธาน เราไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยนะครับ งบประมาณทั้งหมดต้องเป็นงบขาดดุล ต้องกู้เงินนะครับทุกบาททุกสตางค์ต้องกู้เงินมาทั้งนั้นนะครับท่านประธาน จึงใคร่เรียนท่านประธานว่ากับผมไม่เห็นด้วยกับการ จัดทำงบประมาณในสถานการณ์อย่างนี้ในลักษณะเช่นนี้ เพราะถ้าหากจำเป็นจะต้องใช้เงินขึ้นมากระทันหันเมื่อไหร่ก็หนีไม่พ้นจะต้องออกพระราชกำหนดกู้เงินอีกนะครับรัฐบาลก็คิดแต่ว่าจะกู้กู้เยอะๆกู้ทุกปีปีนี้ก็กู้อีก หกแสนสองหมื่นสามพัน ล้านบาท แล้วถ้าเกิดโควิดรอบใหม่ก็ต้องกู้เพิ่มอีกใช่ไหมครับท่านประธานมันแน่นอนที่สุดก็ต้องกู้อีกท่านก็จะกู้ของท่านไปเรื่อยนะครับประยุทธ์กู้ประชาชนจ่ายนะครับไหนบอกว่าจะมากู้ชาติเห็นแต่จะมากู้เงินนะครับกู้เยอะๆจะได้แจกผ่านบัตรคนจนเยอะๆจะได้คะแนนเยอะๆตอนเลือกตั้ง งบประมาณแผ่นดินทั้งนั้นนะครับ ท่านประธานครับ ในหน้าสามของคำแถลงการงบประมาณนี้คณะท่านท่านว่าท่านสามารถลดความรุนแรงของการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และทำให้เศรษฐกิจไทยปรับตัวดีแล้ว บวก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และเศรษฐกิจก็จะดี ผมกราบเรียนท่านประธานนะครับผมเห็นรัฐบาลภูมิใจภูมิใจนะครับเห็นท่านนายกยิ้มอย่างเงี้ยยิ้มจนแก้มปริเลยนะครับโบโซยิ้ม ท่านว่าท่านแก้โควิดดีเป็นที่หนึ่งของเอเชียดีใจดีใจท่านนายกดีใจนะฮะ ก็ผมใครกราบเรียนท่านพณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับงบประมาณแผ่นดินจะเข้าขั้นวิกฤตอีกครั้งนะครับหากต้องประสบกับ การระบาดของโควิดอีกครั้งหนึ่ง ที่จริงแล้วการแก้ปัญหาระบาดของโควิดอย่างที่พณท่านทำอยู่เนี่ย ผมว่า มันก็ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยนะครับแค่ออกคำสั่งห้ามห้ามทุกอย่างห้ามไม่หมดนะครับห้ามไม่ให้ออกจากบ้านห้าม ให้อยู่กับบ้านนะครับอยู่อยู่กับบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ นะครับหยุดเศรษฐกิจหยุดทำมาหากิน เพื่อโควิดมันง่ายนะครับอย่างนี้มันง่ายท่านประธานครับแต่ถ้า จะควบคุมโควิดนะครับไปพร้อมๆกับการรักษาระบบเศรษฐกิจนี่สิมันยาก ไม่เก่งจริงทำไม่ได้เลยนะครับต้องมีความสามารถนะครับถึงทำได้ อย่างประเทศไต้หวันเนี่ยเขาไม่ได้ล็อกดาวน์ประเทศนะครับ เขาไม่ได้ห้ามคนทำมาค้าขายทุกอย่างยังปกตินะครับเขาก็มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสเหมือนกันผู้ติดเชื้อเขาก็ควบคุมได้เศรษฐกิจเขาก็ไม่เสียหายมากนะครับท่านประธานครับถ้าป่วยเป็นโควิด เข้าโรงพยาบาลหนึ่งเดือนออกมาก็ทำงานได้นะครับใช้ชีวิตได้เป็นปกติ แต่ระบบเศรษฐกิจเมื่อล่มสลายแล้วอย่างประเทศไทยเวลานี้หนึ่งเดือนก็ไม่หาย หนึ่งปีก็ไม่หายนะครับท่านประธาน สองปีก็ไม่หาย หนี้สินที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องประชาชนต่างๆมีหนี้สินที่เกิดขึ้นรัฐบาลจะยกหนี้ให้ไหม แล้วจะให้เขาทำอย่างไรนะครับท่านประธาน อขอภาพที่หนึ่งนะครับ ภาพที่หนึ่งฮะ ท่านนายกก็ดีใจดีใจแก้โควิดได้นะฮะเป็นที่หนึ่งดีใจดีใจ ท่านท่านนายกครับจากภาพนะครับเป็นการคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี ระหว่างประเทศของ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับกองทุนการเงินระหว่างประเทศนะครับ แท่งสีเขียวเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนแท่งสีแดงเป็นปีนี้นะครับแท่งขวาสุดคือประเทศไทย จะท่านประธานจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ย จี ดี พี ปีนี้ตกต่ำมากที่สุดลบ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ ลดลบ เจ็ดจุดเจ็ด ในขณะที่มาเลเซียลบ สามจุดแปด ฟิลิปปินส์ สามจุดหก อินโดนีเซีย ศูนย์จุดสาม ประเทศจีนยังเป็นบวก ยังเป็นบวกนะครับเพราะว่าเขา ปิดแค่อู่ฮั่นเขาไม่ได้ปิดปิดเมืองทั้งประเทศจีนนะครับ และลาวเวียดนามกัมพูชา ยังเป็นบวกอยู่นะครับ ส่วนในปีหน้าท่านประธานจะเห็นแท่งสีเขียวในปีหน้า กับเศรษฐกิจไทยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงตามท่านนายกคาดการณ์เลย ห้าเปอร์เซ็นต์ บนฐานที่ต่ำแต่ท่านประธานดูประเทศอื่นเขา หกจุดสาม หกจุดแปด หกจุดหนึ่ง แปดจุดสอง เขาดีกว่าไทยหมดเลยครับ ท่านประธานท่านประธานจะเห็นได้ว่า ท่านนายกดีใจดีใจนะครับว่าแก้โควิดได้แต่ว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยตกต่ำที่สุดนะครับในเอเชียครับขอภาพที่สองนะครับ ภาพที่สองนี่ท่านก็ดีใจดีใจเหมือนกันนะครับท่านแก้โควิดได้ดีเป็นที่หนึ่งนะครับภาพนี้เป็น งบประมาณโควิด ที่ใช้ในการแก้ปัญหา นะครับของหลายๆประเทศท่านประธานจะเห็นว่าประเทศไทยใช้งบประมาณไปทั้งหมด สิบเอ็ดจุดสาม เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ใช้ไปมากที่สุดนะครับ ส่วนอินโดนีเซีย สี่จุด สี่จุดสี่ ท่านประธานอินโดนีเซียนี่ประชากรเขาสองร้อยหกสิบล้านคนนะครับอินโดนีเซีย สี่จุดสี่ มาเลเซีย สี่จุดหนึ่ง เวียดนาม สามจุดหก ฟิลิปปินส์ สามจุดหนึ่ง ไต้หวัน หนึ่งจุดหนึ่ง กัมพูชาพม่าลาวศูนย์นะครับยังเป็นศูนย์อยู่นะครับท่านประธานจะเห็นได้ว่าประเทศไทยใช้เงินเยียวยาชดเชยความเสียหายโควิดเนี่ยมากที่สุด นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเราตกต่ำมากที่สุดแต่ว่ายังมีประเทศหนึ่งนะครับสิงคโปร์ท่านประธานสิงคโปร์ใช้เงินมากกว่าไทยในการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาเรื่องโควิดนะครับแต่ว่าตรงประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขาชดเชย เงินเดือนของประชาชนทั้งประเทศ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่เหมือนประเทศไทยชดเชย ห้าพัน บาทต้องไปขอแล้วขออีกเหมือนขอทาน นะครับ ใครได้ ห้าพัน ก็ดีใจใครไม่ได้ก็เสียใจแทนที่จะจัดสรรแบ่งปันให้เท่าๆกันทุกคนก็ไม่ทำนะครับ ท่านประธานครับก็จากภาพที่สองนี่ก็สรุปได้ว่าการแก้โควิดของท่านนายกพลเอกประยุทธ์ แก้ได้ดีที่สุดในเอเชียแต่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของไทยแย่ที่สุดในเอเชียนะครับท่านก็ดีใจดีใจของท่านไปนะครับท่านประธานครับ สุดท้ายนะครับ รัฐบาลจัดทำงบประมาณมากถึง สามจุดสาม ล้านล้านบาท งบประมาณก้อนนี้จะไม่ได้ไม่ได้ประสิทธิภาพเลยตามที่ รัฐบาลได้คาดไว้นะครับ งบประมาณนี้จะไม่ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเลยถ้าหาก รัฐบาลยัง ไม่ยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินนะครับผมขอถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านก็ไม่อยู่นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านจะยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินหรือไม่ ท่านจะฉุกเฉินไปถึงไหนกันที่นี่เมืองหลวงนะครับขอความกรุณาท่านตระหนัก ถึงความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจด้วยนะครับพณท่านจะต้องให้นักลงทุนย้ายฐานการผลิตอีกเท่าไหร่นะครับจะต้องให้คนตกงานเพิ่มอีกเท่าไหร่ จะให้ประเทศชาติเสียหายอีกเท่าไหร่พณท่านถึงจะตระหนักนะครับ กราบเรียนท่านประธานนิดเดียวสั้นๆนะครับก่อนจะจบนี่นะครับ เมื่อวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้ผมได้ขอความกรุณาพระท่านนายกรัฐมนตรีในสภานี้ว่าได้โปรดคืนชีวิตคืนความเป็นอยู่ให้พี่น้องประชาชนได้โปรดยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินเถอะครับแต่วันนั้น พระท่านนายกรัฐมนตรีท่านตอบว่า ท่านยังมีความจำเป็นที่จะต้องคงไว้ ต้องมีอำนาจไว้ควบคุมสถานการณ์ท่านยกตัวอย่างว่าเห็นไหมบางแสน พอเปิดให้ไปเที่ยวกันได้คนก็แห่กันไปนั่นบางแสนถ้าติดโรคติดเชื้อจะทำยังไงท่านว่า ท่านต้องมีอำนาจไว้ควบคุมนะครับไว้บริหาร ต้องกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนะครับ นี่ก็ผ่านมาครบเดือนแล้วก็ไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับก็คงเหลือแต่ผู้ติดอำนาจนะครับติดเชื้อไม่มีมีแต่ติดอำนาจนะครับก็ขอความกรุณาพระท่านอีกครั้งนะครับได้โปรดยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินด้วย ท่านประธานครับทั้งนี้ทั้งหมดนี้ผมจึงไม่เห็นด้วยกับการร่าง ไม่เห็นด้วยกับร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฉบับฉบับนี้นะครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านวิรัตนะครับ ต่อไปเชิญคุณ